สวัสดีครับพบกับช่องชาวนาพาทำสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พามาดูแปลงยูคาลิปตัสนะครับอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็ เขาจะมาซื้อเหมานะครับ ว่า มันจะได้สักเท่าไหร่ ต้นมันก็ไม่ใหญ่นะครับ ก็ เขาเลยตีให้ถูกก็ เดี๋ยวไปดูว่าจะ ได้เท่าไหร่ นะครับ ก็คุยกันบ้างแล้วครับว่าได้เท่าไหร่ ก็ ต้นมันก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยดูมือผมเนี่ยประมาณนี้ ต้นเล็กๆก็ประมาณนี้ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเสมอไหมครับมีตายไปบ้างนะครับ ก็ มันจะมีช่องห่างนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ อยู่ประมาณ 18 ไร่กว่าๆนะครับตีไป18 ไร่ 3 งานกับอีก80 กว่าตารางวานะครับ ก็ ตี เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 19 ไร่ครับตีกลมๆนะครับ19 ไร่ ประมาณนี้ครับ ก็ต้นมันก็ ค่อนข้างจะเสมอกันอยู่นะครับก็จะมีตายเว้นช่วงบ้างนะครับ แปลงนี้เคยตัดไปแล้วนะครับรอบหนึ่ง ครับ แปลงนี้ก็แปลงไกลจากบ้านเหมือนกันนะครับเพราะว่า ตอนขับรถไถมาก็ไกลเหมือนกันนะครับก็ ขับรถไถไปกลับ มาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับกลับก็ครึ่งชั่วโมง ถือว่าไกลเหมือนกันนะครับ ก็พามาดูครับว่า แปลงนี้เขาให้ อยู่ที่ราคา 180,000 นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ ตกเฉลี่ยก็น่าจะไร่ละ หมื่นนะครับที่เขาให้ เพราะว่าผมดูจากต้นที่มันตายก็มีนะครับ เนี่ย มันต้นที่มัน โบครับ มันโบพวกนี้ตัดแล้วมีตายหรืออาจมีไฟไหม้นะครับมันจะมีโบ นะครับ ก็น่าจะราคาประมาณนี้ครับ ว่าเขตแถวนี้ก็ ตีราคานี้ครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ ยูคาลิปตัสถ้า ตัดส่ง ลงย่อยชิปแล้วก็ประมาณ ตอนราคาที่ผมดูปัจจุบันนี้นะครับณวันนี้ก็ ประมาณ ตันละ 1,300 นะครับ ถ้าเขตแถวปราจีนจะมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าเขตนี้มันเป็นเขตจังหวัดสุรินทร์นะครับ มันก็เลย ราคาไม่สูงมากนะครับ เนี่ยมีโบนะครับ มันจะมีโบบ้าง เขาเลยตีไป ให้ไป180,000 180,000นะครับ 180,000 บาท แปลงนี้ก็ ทำนาก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับที่ปลูกยูคาลิปตัสเนี่ยครับ เพราะว่า มันค่อนข้างสูงครับโพนาค่อนข้างสูง แล้วก็ระดับมันเทลาดไปถึง ข้างล่างนะครับ เทลาดไปถึงข้างล่างเลย นะครับ เมื่อก่อน มันอยู่ติดกับไร่อ้อยนะครับ ใกล้ๆกัน เดี๋ยวนี้อ้อยเขาปลูกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเลยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาดู แนวเขตนะครับ รอบแปลงเลยนะครับ อันนี้แนวเขตที่อยู่ติดถนนนะครับ แปลงนี้จะตัดง่ายนะครับ เพราะว่า มันอยู่ติดถนน ถ้า สังเกตดูครับ แนวนี้ต้นลำต้นจะใหญ่หน่อย เนี่ยจะใหญ่ นะครับ ก็ ใกล้เคียงกันนะครับ แต่มันก็มีหลายต้นนะประมาณ4ต้น เพราะผมไม่ได้ มาตัดซอยนะครับ ก็ปล่อยไว้งั้นครับ นี่อันนี้เหลือต้นเดียว <laughs> ครับให้ใหญ่หน่อย เนี่ย ตัวนี้ก็เหลือ 3-4 ต้น ครับ เดี๋ยวจะพาดูรอบแปลงนะครับ อันนี้เขาขยายถนน ก็เลยต้องถอดพวกรั้วออกนะครับ ก็เลย สงสัยต่อไปคงต้องถอยรั้วมั้งเนี่ย เขาเมื่อก่อนถนนตรงนี้ต่ำนะครับ ต่ำเกือบเสมอนาเลย ทีนี้เขามาถมดิน อบต.เอามาถมดินก็ดีครับ มีความเจริญ ถมดินแล้วเลย รั้วก็เลยต้องเอาออก ครับ เนี่ยมันจะมีต้นที่โบนะครับ โบตรงเนี้ย ตรงนี้จะโบ นะครับที่เขาตีราคาให้ จริงๆแล้วถ้าต้นสวยๆแถวนี้เขตแถวนี้ก็น่าจะได้นะครับ ไร่ละ10,000ถ้าราคาปัจจุบันนะครับ ประมาณตันละ 1,300 นะครับ แต่ถ้าราคา900ก็คงลดกว่านี้นะครับ แต่ปีนี้ ต้นยูคาลิปตัสเนี่ย ราคาค่อนข้างดีเชียวเดียว แต่ ปีนี้ราคายูคาลิปตัส ราคาค่อนข้างดีนะครับ ราคาดีมาก ตันละ 1,300 ก็ไม่เคยมีมาก่อนนะสมัยนี้ เมื่อก่อนก็ประมาณ 1,000 1,050 บาท 900 สมัยก่อนๆ 900 ก็เต็มที่นะครับ แถวเขตนี้ ตอนนี้ตันละ 1,300 โห คนตัดยูคาวิ่งหายูคากันใหญ่ <laughs> เนี่ยต้นมันจะประมาณนี้นะครับ อันนี้เขตถนนนะครับ โหตอนมาไถ สมัยเมื่อก่อนเนี่ย ที่ดินมันแล้งมากเลยครับไถก็ยาก มันไม่ค่อยมีน้ำครับ สมัยก่อนเนี่ยไอ้ถนนเตี้ยเตี้ยกว่านี้ครับต่ำกว่านี้ อันนี้ก็ถมดินเพิ่มให้มันสูงขึ้น นะครับ ข้างๆก็จะเป็น นานะครับ นา แต่บริเวณรอบข้างเขาก็เป็นนาเขายังทำนาอยู่ครับ แต่ว่า มันไกลจากที่บ้านนะครับมาทำก็ยากนะครับ ทำก็ยาก แล้วให้คนเช่าก็ นามันก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับก็เลย เปลี่ยนมาปลูกยูคาลิปตัสแทนนะครับ แต่โชคดีแถวนี้ยังไม่เคยโดนไฟไหม้ นะครับเนี่ย สังเกตดูนะครับ ถ้าเราจะปลูกยูคาเนี่ย ให้ คือแบบว่า ถ้าจะปลูกยูคาไม่อยากให้ทะเลาะกับ นาข้างเคียงที่ข้างเคียงนะครับ เว้นห่างสัก4 เมตรนะครับ4 เมตร 3-4 เมตรนะครับเว้นไว้ ให้รถมันวิ่งได้นะครับ แล้วก็ นาข้างเคียงก็จะไม่แห้งนะครับเนี่ยสังเกตดูไม่แห้งเลย นะ คือไม่มี ต้นไม้ซีดนะครับ เนี่ย ข้างๆเขาทำนาหมดเลยครับ อันนี้ผมเว้นไว้ใหญ่นะครับ เพราะว่า ตอนมาผมเอารถไถใหญ่มา ก็ ดูฝั่งนี้ใหญ่มากเลย ตรงนี้โอ้โหตรงนี้ค่อนข้างใหญ่เพราะว่าต้น มันห่างกันห่างกับต้นอื่นเนี่ยใหญ่ ใหญ่กว่าข้างหน้าอีก นี่ต้นนี้ก็ใหญ่ครับ นี่ ดูสินี่ใหญ่ นี่กำยังไม่รอบเลยเนี่ย เห็นไหมแต่ข้างหน้าเนี่ยประมาณไซส์เนี่ย ที่ถ่ายมาดูให้ดูเมื่อกี้ไซส์ประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาวนรอบเลยนะครับ มันใช้เวลาหน่อยนะครับวันนี้ ก็ไม่เคยถ่าย ยูคาลิปตัสให้ดู นานแล้วครับ และช่วงนี้ก็ทำนาอยู่ ก็ ทำนาก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตั้งกล้องถ่ายครับ เพราะว่าเหนื่อย ก็เลยเดี๋ยว เดินถ่ายยูคาให้ดูกัน นี่ผมจะเว้นข้างไว้นะครับ เวลารถไถมาไถ เป็นแนวกันไฟนะครับ ก็ รถไถฟอร์ด ก็ยังเข้าได้นะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยเลาะไป อันนี้จะรกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตรงที่ไม่รกนะครับ เดี๋ยวเข้าไปตรงไม่รก เนี่ยสังเกตดูครับ มันจะมี โบบ้างครับเนี่ย สังเกตดู เนี่ยเวลาตัดไปแล้วมันไม่ฟื้นเลยครับ มันก็ตาย แบบนี้เลยครับ เนี่ยไม่ฟื้น เนี่ยอันนี้ก็เพิ่งฟื้นเนี่ย เพิ่งจะฟื้นเนี่ย มันก็เลยต้นเล็กๆเนี่ย ได้เล็กแค่เนี้ย คือตัดนี่ถ้าตัดดูช่วงด้วยนะครับ ถ้าตัดช่วงหน้าฝนแล้วฝนตกเนี่ย ก็ดีครับ ถ้าตัดหน้าแล้งแล้ว ตอนนั้นไม่มีฝนเลยเนี่ย อันตรายครับ เนี่ยมันจะโบ นะครับ มันจะโบเงี้ย แล้วเวลารอบต่อไป เขามาตีราคามันก็จะไม่ได้ราคา นะครับ มันจะไม่ได้ราคาเลย นี่ โบไปเยอะนะตรงนี้ต้องใส่น้ำท่วม ก่อนแรก เดี๋ยวผมพาเลาะขอบคะนาให้ดู เริ่มไม่รกละเมื่อกี้มันรก เนี่ยไปตรงนี้เนี่ย คนปลูกก็ปลูกชิดไป นะครับคนจะเว้นให้มันเสมอกัน แต่ไม่เป็นไรครับรถมันก็เข้าได้ ชิดไปหน่อย ก็ชิดประมาณห่างก็ประมาณ 3-4 เมตร 4 เมตรเนี่ยกำลังพอดี บางคนว่า4 เมตรเล็กไปแต่เวลา ต้นมันใหญ่มาเนี่ยเวลาเราเข้ามาไถยาก เนี่ยจะเป็นแนวเขตไปตรงนี้นะครับ ไปสุด มันจะไปสุดตรงไหนเนี่ย เอาผมดู เกือบสุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมพาเข้าทางนี้เลย แปลงนี้ผมไม่เคยมาดูหลายปีนะครับตั้งแต่ผมไถปุ๊บผมไม่เคยเข้ามาดูเลยครับ ก็เพิ่งมาดู แปลงนี้เป็นของคุณแม่ครับ ไม่ใช่ของผมนะครับของแม่ ก็ มาดู เห็นเขาว่าตีราคาให้ เนี่ยเดินมาดู เพราะผมจะ ขายแปลงของผมด้วยไง ก็เลย มาเช็คดูว่าราคานี้มัน โอเคไหม กะว่าแปลงผมมันจะได้สักเท่าไหร่ เพราะของผมเหลืออยู่แปลงนึงยังไม่ได้ขาย นะครับนามันจะเป็นลาดชันแบบนี้ครับ อยู่ถึงข้างในเลย ผมพามาถึงข้างใน เนี่ยมันสุดแดนตรงนี้ครับ นอกนั้นบริเวณรอบๆครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเขตแดน เนี่ยตรงนี้น่าจะน้ำท่วม มันเลยไม่ค่อยงอก เนี่ย ข้างหลังโบเยอะนะครับ เนี่ยว่าโบเยอะ เนี่ยตรงนี้ เนี่ยเป็นเวิ้งเลย นี่ข้างหลัง แสดงว่าน้ำท่วมผมว่า เนี่ยโบไปเยอะเลย เนี่ยถ้าไม่งั้นได้ราคาดีกว่านี้ครับ นี่ครับ ข้างหลังมันก็ ไม่ค่อยมีต้นยูคาเท่าไหร่ เนี่ย ผมจะพาเลาะไป ข้างรั้ว มันก็มีพวกเนี่ยพอมันตายก็มีพวก ต้นเนี้ยเกิดไอ้ต้นกฐินรงค์ เนี่ยตรงนี้ผมบอกให้ปลูกห่างๆนี่ก็ไม่ยอมเชื่อผมเนี่ย คนปลูกเนี่ย มันดื้อจริงๆเนี่ย ปลูกกระชิดกระชิด เนี่ยเวลาเข้ามันเข้ายาก พาเลาะให้ดูนะครับ เนี่ยข้างๆเขาก็ปลูก เป็นข้าวนะครับ แต่ ฝั่งนี้มันยังไม่มีน้ำฝนไม่ค่อยตก ข้าวปีนี้สวยนะครับ ให้ดูข้าวแป๊บหนึ่ง เนี่ยผมจะเว้นระยะห่างไม่ชิดไม่ปลูกชิดแดนเลยนะครับ นี่แดนนะครับนี่ระยะห่าง ของต้น นะครับเพราะว่า เกรงใจที่ข้างเคียงครับ เพราะว่าต้นยูคามันดูดน้ำเยอะเราก็ต้องเว้น ช่องไฟ ระยะห่างระหว่าง แดนไว้บ้างครับ ไม่ปลูกจนชิดเลย ส่วนหนึ่งก็ ดีตรงที่ว่าได้มาไถบ้าง ครับ แต่ปีนี้ไม่ได้มาไถเนี่ยมันรกเลยเนี่ย ผมไม่ได้มาเลย เพราะว่า ปลูกเพิ่มหลายแปลงเลยไม่ค่อยได้มา ควรจะมาไถทุกปีนะครับ คือบางพื้นที่เขา จุดไฟบางพื้นที่ไม่จุดไฟก็มีนะครับ มันแล้วแต่ บางพื้นที่ ถ้ามาไถ ตัดร่องก็ดี นะครับ เนี่ยเสารั้ววางไว้เต็มเลยเนี่ย ปักแดนแต่ยังไม่ได้นี่ แสดงว่าไม่ค่อยมีควายนะเนี่ยควายไม่ค่อยมาขวิด นี่ครับแดนข้างๆเนี่ยทางนี้เว้นใหญ่หน่อย เห็นไหม ในขณะเว้นแดนยังมีต้นนี้งอกเนี่ยต้น กระถินนรงค์เนี่ย งอกเยอะจัง ก็มันจะโบบ้างครับดูไปแล้ว นะฮะ อันนี้ตามแดน ก็มีโบบ้าง ก็ราคาที่เขาตีก็ผมว่าก็ เหมาะสมแล้วนะ เพราะว่า รับเงินก้อนเต็มๆเลยนะครับ ไม่ต้องมาตัด เองขนเอง เคยตัดเองขนเองแล้วครับเข็ด <laughs> เหนื่อยมากเลยครับ เนี่ย ตัดเองขนเอง ค่อนข้างเหนื่อยผมเคยลองแล้ว รอให้เขามาเหมาเลยดีกว่า สบายกว่า ครับ ก็เหมาะสำหรับใครที่มีที่เยอะนะครับลองปลูกดูนะครับ ยูคาลิปตัส ไม่ผิดหวังครับ ได้เงิน แต่ก็ต้องมาดูแลไฟบ้างนะครับแนวกันไฟอะไรเงี้ย เนี่ยผมจะเว้นช่อง ปลูกยูคาต้องเว้นช่องประมาณนี้ครับ 3-4 เมตร ให้รถไถใหญ่มันเข้ามาได้เนี่ยนะ มาเนี่ย นี่เข้ามาดูนาแล้ว นายตา มะนาว ครับเจอ นาข้างเคียง เนี่ยผมจะถ่ายดูนะครับ ก็สุดแดนแล้วครับสุดแดนแล้ว เนี่ยสุดแดนก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันจะวนเดี๋ยวผมวนไปถึง หน้านี่นะ หน้าถนน เฉลี่ยก็ประมาณ19 ไร่ ประมาณนี้ครับ19 ไร่ ผมวัดกะกะเอานะครับจากแอปพลิเคชันนะครับบางทีมันอาจมีคลาดเคลื่อนนะครับ ก็ คลาดเคลื่อนบ้างนิดหน่อย ก็พามาดูกันนะครับ ก็ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ พามาดูแปลงยูคานะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง ชาวนาพาทำสวนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอ จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ